สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ เย็นวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นะครับก่อนกลับบ้านท่านผู้ชม วันนี้จะแวะตลาดนะครับ ผมมาเอาดอกไม้พวงมาลัย นะครับเพราะว่าวันนี้วันพระพี่น้อง จะพายางตลาดพร้อมท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะลงไห้ได้พี่น้องเด้อ ล็อกบนพี่กทมนะครับเมื่อคืนได้คุยกับเพิ่น นะครับเพิ่นก็ย้ำบ่าวเฒ่าว่าให้ฟ้าวลงนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ล็อกล่างลงให้แล้วนะครับ ล่างเห็นมาแล้วนะครับผม ชุดล่างงวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้ 60นะครับ06 เข้า 06 นะครับลงให้ FC แล้ว นะครับเอาย่างตลาดก่อนพี่น้องจังไปชมกันอยู่บ้าน อู้น่ะป่าไม่ค่า ป่ามาตาใส่ครับผม
ร่างสามหมอจ้า
มาตะวังสามหมอติบุนี่ ป่าพี่น้องย่างตลาดก่อนพี่น้องพาเลาะตลาดก่อน จะไปเอา ดอกไม้วันนี้วันพระ พี่น้องป่ามาอุดหนุนแม่ค้าเด้อพี่น้องเด้อตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวง นะครับ ย่างเลาะตลาดก่อนพี่น้อง แตงโม มาอย่างนี้คุณแม่
เน่าโฮถุง
มะม่วง
เน่าโฮ
<laughs> หมักโม่พี่น้องหมักโม่ เอา เดี๋ยวจะพาไปเอา ดอกไม้ก่อนพี่น้อง สาหร่ายอีสานก็มีด้วยพี่น้องเด้อเท่า ถั่วดินก็มี ลาบแบบลาบแล้วก็มีนะแม่เนาะ ลาบแล้วถุงละ20 บาท อันนี้ยังท่านได้ลาบกองเท่าไรละแม่
50จ้า
เท่าพี่น้องเท่าสาหร่ายอีสาน นะครับเอาไปลาบ กล่องละ50อันนี้ลาบแล้วถุงละ20ครับผู้ชม ครับเอาเดี๋ยวไปเอาดอกไม้ก่อนพี่น้อง
คนเดียวก็มีจ้าคนเดียวก็มีน้ำส้มก็มีนะจ้าน้ำส้ม
นะครับ ตัวดินก็มีถุงเท่าไหร่ไหมค่ะ
50 บาทจ้า
เอาเดี๋ยวเอาถุงหนึงเดี๋ยวผมกลับมาเอาเด้อ
จ้า
เอามานี่ก่อนเดี๋ยวผมไปเอาดอกไม้ก่อน
จ้า
มันถั่วดินเพิ่นไอ้นี่หมู่บ่าวเถาดอกพี่น้องเพิ่นฝากถ้าพอมาซื้อไม่นะถั่วดิน แมงแข้งน้อยสิครับเนี่ย
แพงน้อยจ้า
แมงแข้งน้อยพี่น้องบ่าวเฒ่าหัวตะเคยเห็นแมงแข้งน้อย
แข้งเพกแข้งข้าวสารจ้ะ
แมงแข้งเพกแมงแข้งข้าวสาร
หอมด้วยจ้านี่
กีโปมแมงแข้งพี่น้องนะครับเอาไปเอาดอกไม้ใกล้กระไรใกล้บ้าน เขาจีแม่ค้า คิวยาวว่าแม่ค้า
ยาวค่ะ
<laughs> คิวยาวไหม
ยาวอยู่แป๊บนึงค่ะ
ยาวอยู่แป๊บหนึ่งเอาเดี๋ยวถ้ากลับมาพี่น้องจึงจะมาเอาดาวเขาจีเพิ่นขายดีท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปเอาดอกไม้ก่อน
จ้า
กีบ่ท่านพี่น้อง ไอ้อะไรจักบาทก็
5 บาท
5 บาทตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับอุ้ยบังนาว จักบาทครับเนี่ย
9 บาทจ้า
20 บาท
จ้า
อันนี้10 บาทโอ้บังนาวช่วงนี้ถูกพี่น้องเบิ่งเนี่ย20 บาท ถั่วกับงามๆเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ถั่ว10 บาทปุ่นนะมักนาวไหม มักนาวบ่แพงพี่น้องช่วงนี้พัก มักนาวถูก มาพ่อแม่ค้าไก่คนงาม
รถบ่ซื้อไก่
เอ้า กระซื้อประจำนั่นละ สวัสดีแม่ค้าไก่พี่น้องไก่บ้านมาเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่ต้องรถศูนย์
คือเป็นส้มศูนย์ศูนย์คือบ่ยิ้มบ่แย้มแน่มื้อนี่ จะให้กินแต่ไก่ซุมื้อให้ก็ออกปีกแล้วเนาะ
จะบ่ได้ยากขี่รถมา
พี่น้องมาเอาดอกไม้นำแม่ค้าใส่ล่ะเห็นแล้วไหน FC เบิ่งอยู่มื้อนี่
นี่ก็ย่านจะไปยัดถุง แกะออก เอามันก็มันสวยอยู่แล้ว
นี่พี่น้อง สั่งไว้เพิ่นทุกวันพระพี่น้องนะครับผมไปขึ้นหิ้งพระแล้วก็พวงมาลัยนะครับท่านผู้ชมเอ้ามื้อนี้พวงมาลัยหมดแล้วบ่
จ้ามันของบ่หลาย
ของมาหลาย
เฮ็ดระวังนี่ล่ะดงไม้แห้งมันมีซ้ำนี่นึงเด้อมาครับบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวจะแวะไอ้ข้องถมกุดจิกอยู่ นะไปซื้อข้าวปุ้นจี พี่สาวมัก <laughs> นะครับผม พามา ซื้อข้าวปุ้นจีพี่น้อง นะครับมาอีกตลาดเด้อพี่น้องเด้อตลาดคลองถม ตลาดคลองถมบ้านกุดจิก นะครับข้าวปุ้นจีพี่น้องเอาไปฝากพี่สาวนะครับ ตลาดพี่น้องฝนตก นะครับ เอา2 ชิ้นครับ ยายอ้วนบอยู่พี่น้องเอาไปฝากยายจอยนะครับ ไข่พำก็มีหนังก็มีพี่น้อง นะครับ จักแด่ก็มี ดูนะครับจักแด่ <laughs> หวกผมโอ้หวกเป็นท่านเดียวขึ้นพี่น้อง นะครับเอาขอบคุณจีท่านผู้ชมจะไปเอาปลาทูน้ำพี่น้องนะครับ ขอบคุณจีได้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ยเพิ่นว่าเจ้านี่แซ่บ เจ้านี่แซ่บครับผม เจ้าน้ำไม้ต้มน้ำพี่น้องน้ำไม้จะให้เจ้เพิ่นตำหุง เอาถุงจะบาทแม่นออะไร
ถุงละ20 บาท
ถุงละ20บ่แม่2 ถุง 40ได้ป่ะแม่ <laughs> เราหยอกคุณแม่คน2 ถุง 40แล้วพี่น้องคุณแม่ว่าได้ อันนี้ได้กองเท่าไหร่แม่
20 บาท
แต่อันนี้น้อยยังเนี่ย
น้องบุญ
นอบงพี่น้องเอานอไรไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้องไปฝากพี่สาวน้ำนะครับผม เดี๋ยวไปซื้อปลาทูพี่น้องไปปิ้งปลาทูกับตำบักหุ่งท่านผู้ชมมาเอาปลาทูไปปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
โอเคจัดไปเลย
อันนี้ตัวใหญ่
จ้ะเอาเลย
60 บาทครับผม
จัดเลย
อันนี้ตัวเล็ก3 เข่งร้อยป่ะครับผม
3 เข่งร้อยจ้ารุ่นนี้
เข่งร้อยรุ่นนี้เลยครับผม
รุ่นนี้30 บาท
รุ่นนี้30 บาทเข่งละ30พี่น้อง
เลย
ปิ้งเอาไปปิ้งเอาไปทอด
50ได้
อ๋อตัวเล็กนี่3 แพ็ค50พี่น้อง อันนี้เอาไปปิ้งไปทอดกินกับตำหุ่งหรือกินกับน้ำพริกกะปิเอาเดี๋ยวเบ้าเทอยเอาปลาทูพี่น้องจักไปพ่อกันอยู่บ้านท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเอาปลาทูไปปิ้งกินกับตำหุ่งนะครับ มาหอดบ้านแล้วท่านผู้ชม ได้ยินเสียง คือยายน้ำตาล่วงมากพี่น้อง เอานะครับแวะตลาดท่านผู้ชมแวะ2 ตลาด ตลาดเทศบาลตำบลหนองหลวงกับตลาดคลองถมบ้านกุดจิกพี่น้อง พอดีได้ข้าวปุ้นจี ได้มา2 อันพอดี ยายน้ำตาร่วงมานะครับ ได้ปลาทูนะครับ ได้หน่อไม้นะครับ ได้หน่อไม้มาฝากพี่สาวส่ำนี่พี่น้องมื้อนี้ อันนี้ของบ่าวเฒ่าได้ปลาทูท่านผู้ชม ปลาทูมาปิ้งนะครับ กับตำบักหุ่งนะครับ บักหุ่ง ได้ข้าวโพดไม่ พี่น้องได้ข้าวโพดมาให้พี่สาวนำนะครับ อันนี้บ่าวเฒ่าได้หน่อไม้ อันนี้เพื่อนบ่าวเฒ่าบอกว่าให้ซื้อมาให้นะครับผม เอานะครับ จั่งมาฟังมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่กทมนะครับ ล็อกบนอย่างเดียวนะครับ ล็อกพี่กทม พี่น้องเรียกล็อกบนนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 มื้อคืนก็ได้คุยกับเพิ่นนะครับ เพิ่นย้ำมาให้บ่าวเฒ่าฟ้าวลงนะครับ เอาจั่งมาเบิ่งมาชมนำกันฮอดบ้านแล้ว อันนี้พี่สาวยายน้ำตาร่วง เอาประตูคือปิดมิดชิดแท้ล่ะ อุ้ย สะออนพี่น้อง สะออนบักพริกไอ้ยายจอยเบิ่งเนี่ย
ไปดีแม่อัน
เนี่ย
แกงมาใหม่ขึ้นแซ่บ
เออ บักพริกกินกับแหนมนี่ คือบัก เก็บเนี่ยมันหลายนี่ อุ้ย กล้วยยายจอยถ่วมเลย <laughs> ตกค่อยตกแฮงกะถ่วมพี่น้อง เอาวังนี่มันต่ำเนี่ยพี่น้อง พอถึงท่านได้เฮ็ด
ฝนแฮงจนลงดำนาบ่ได้
อ้าว สองเฒ่ามาข้างกันพี่ โอ้ พอแต่เห็นยาย
ไป
ยายน้ำตาร่วง
หัวตะแล้ว ตื่นเช้าก็ไป
สวัสดียายจอยกับยายพี่สาว ยายน้ำตาร่วงพี่น้อง ฉายาเพิ่น ฉายานี่ม่วนเด้ เอฟซีจะว่าบ่ม่วนเด้ เออ
ฉายาน้ำตาร่วง
เออ เอา ได้ของมักมานำ เออ
จ้า จะได้หลายกว่า
เออ บ่เห็นมาหลายมื้อ บ่ได้ซื้อมาฝาก อันนี้ก็จะแบ่งกันได้ แบ่งกัน อันนี้ นี่ แนวนี่ นี่ เอา
ทำมาค่อยมา
นี่ เอาคนละอัน
5 โมง
ยายอ้วนมาค่ะ ยายอ้วนมาขอห้าอันมาสั่น ยายอ้วนมา เอา ยก อย่าฟ้าวยกให้ เอฟซีเบิ่งพร้อมกัน
ยายอ้วนมาว่า
เออ เอา
ขอห้าอัน
เออ นี่ข้าวปุ้นจี่พี่น้อง
จี่
โอ้ เอา ลุยดูบาด
ลุยบาดนี้
อ้วนนะ
เหนียวตึงเลย
ห้าอัน
นับ
บ่ฮู้ว่าดำนาแล้วเหรอบ่
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว อุ้ย พี่น้องนี่พี่สาว ก็ได้กินข้าว ได้กินข้าวนำพี่สาวนี่ล่ะ เพิ่นก็สีมาให้ สองสาว สองเฒ่า เพิ่นก็สีมาให้น้องหนึ่งอยู่พี่น้องเนี่ย ข้าวสารเพิ่นก็มาให้น้อง เออ ได้กินนำเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> เออ ก็เป็นหนึ่งข้าวเพิ่นงามๆ ข้าวเพิ่นเป็นข้าวดำ
ข้าวดำ
ข้าวหน้ายายจอยเป็นข้าวหน้าหวาน
หน้าหวานมันจะได้หยา
หน้าหวานจะหญ้าติดหญ้าหลาย ข้าวยายน้ำตาร่วงจะเป็นข้าวหน้าดำ ข้าวเพิ่นจะเป็นเม็ดงาม แซ่บบ่
แซ่บ
เออ นี่ ไอ้
แซ่บแซ่บ
ข้าวโพดแบ่ง ก็แบ่งกัน
ก็แบ่งแล้ว
ข้าวโพดหน่อไม้แบ่งกัน ปลาทูก็จะแบ่งกัน แบ่งกัน
แบ่งกัน
คนละโต เออ เอาไปป่น แบ่งป่น
ป่นกับต้มหน่อไม้
ยายจอยอยู่นี่บ่ยากละเพิ่นกะ
ข้างหน้ากับข้างนอก
เออ
เออ
เอา ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเด้อ FC บ่าวเฒ่าไทยพอได้เวลาได้พี่น้องเด้ออย่าว่ากันนะครับ ไทยตลาดแน่ ไทยนั่นไทยนี่แน่นะครับ เอาจังมาเบิ่งนะครับผม เลขล็อกบนพี่กทมนะครับผม ถือว่างวดนี้เพิ่นว่า ลงเลยนะครับ ถือว่างวดแรกพี่น้อง ล็อกล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาเห็นแล้วเพิ่นส่งมาบ่าวเฒ่า 60 นะครับ มา 06 แล้วก็ลงให้แล้วนะครับ พี่กทมนะครับ ถ้าเข้างวดนี้นะครับ ล็อกบนล็อกล่างจะเปิดตัวนะครับ จะได้ฮู้ว่าเพิ่นเป็นไผเด้อพี่น้องเด้อ มื้อคืนบ่าวเฒ่าก็ได้คุยกับเพิ่นแล้วนะครับ พี่กทมนะครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เพิ่นทั้งโทรมาย้ำบ่าวเฒ่าว่า คือบ่ทันได้เห็นลงนะครับ ให้บ่าวเฒ่าฟ้าวลงนะครับ เลขล็อกพี่กทมนะครับ หรือผู้ใหญ่กทม เอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับผม เลขล็อกนะครับ พี่กทมนะครับ เลขล็อกกทมได้อพี่น้องเด้อนะครับ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ล็อกบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 52 53 58 02 03 08 นะครับ ได้คุยกับเพิ่นนะ เพิ่นมัก เพิ่นชอบส่วนตัวคือ 53 กับ 03 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อคืนคุยกับเพิ่นจนว่าดึกพุ้นล่ะพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ว่าบ่าวเฒ่าคือทันได้ลง คือทันได้เห็นลงนะครับท่านผู้ชม เลขล็อกพี่กทมนะครับท่านผู้ชม ล็อกบนล็อกล่างลงให้แล้วนะครับ 52 53 58 02 03 08 นะครับ เลขล็อกบนพี่กทมนะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม เอาหมดแล้ว โอ้ย นึกว่าพี่สาวดำนาท่านนี่แล้วพี่น้อง ถ้าฮู้เพิ่นว่าดำนามาได้จะซื้อมาจากสี่อันพุ่นละ เพราะว่ายายจอย พันกินผู้เดียวเพิ่นบ่แซ่บเด้
แม่นแม่น
พันกินสองคนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้อง
ให้น้ำตาร่วงกลุ่มเลย
โอ้ เออ สัวจะยายอ้วนอยู่นำ ยายอ้วนมาถามมาขอ
แข่งกัน
ยายอ้วนว่า เยายขอห้าอันเด้อ
ยายอ้วน
ชดเชยแล้วว่า เมื่อวานก็คุยกับยายอ้วนอยู่ แล้วจะมาวันที่ 5
เออ
เออ
เพิ่นว่าเฮ็ดทำความสะอาดได้บ่
เออมา เออมาโลด ออกจากมากันนี่แหละ
เพิ่นว่าอยู่ไม่ทางย่องเรียกบ่
เพิ่นว่า
พี่สาวว่างเพิ่นก็ซอยกันทำความสะอาดให้พี่น้อง
หมดปาก เออ โต๊ะเตะนี่เพิ่นว่าสะอาดยิบเลย ห้องน้ำมันคือล้างแม่สามแล้ว
เออ สามใบเถา สามใบเถาพี่น้อง ถ้ามาเพิ่นก็จะมาร่วมตัวกันที่เฮียนบ่าวเฒ่านี่พี่น้อง เพิ่นก็ซอยดูแลบ้านทำความสะอาดให้นะครับ บ่าวเฒ่าว่าบ่มีหยังก็คุยกันเล่นอยู่บ้านนี่แหละ เออ แต่ว่าเพิ่นก็จะทำความสะอาดให้หมดมื้อแหละพี่น้อง เออ เพิ่นว่ามาขอข้าวปุ้นจี่ห้าอันผู้เดียว เพิ่นว่าชดเชย โอ้
แผ่นเลย
มื้อนี้ยายจอยว่า เอาคือกินส่งแซ่บแท้
แซ่บเลยค่ะ
มื้อนี้เห็นบ่ กุดจิกดิ
บ่ มันคืออ่อนๆ เนาะ
มันเหนียว มัน
เหนียว
มันตัน
แซ่บ มันแซ่บ มันเป็น
เออ อ่ะพี่น้อง แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เลขล็อกนะครับ พี่กทมนะครับ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ เป็นล็อกบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ 52 53 58 02 03 08 มื้อคืนบ่าวเฒ่าคุยกับเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าคือทันได้เห็นบ่าวเฒ่าลง เพิ่นว่า เลยย้ำบ่าวเฒ่าให้ฟ้าวลงพี่น้องนะครับ เพิ่นชอบส่วนโตคือชุดบนคือ 53 กับ 03 นะครับ 53 กับ 03 ตัวที่เพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้น แต่ว่าเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าบ่ต้องวงบ่ต้องหยังเด้อนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าได้บอกเอฟซีว่าเพิ่นตัวที่เพิ่นเน้นคือตัวที่เพิ่นมักคือ 53 กับ 03 เอางวดนี้ถือว่างวดแรกนะครับ เลขล็อกพี่กทมนะครับ ถ้าเขานะครับ ล็อกบนหรือล็อกล่าง อาจจะเปิดตัวจะฮู้ว่าเพิ่นเป็นไผนะพี่น้อง อาจจะได้ฟังนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่กทมเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ เอาขอบคุณสองเฒ่า จังหวัด นี่คุณหัวตะดำหน้าแล้ว
ตะดำหน้าแล้ว
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ